เคครับก็สวัสดีพี่น้องชาววัวตอนเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้มีตังบรามันห์ฟาร์มนะครับ MT8 นะครับ พี่ศรีนะครับ มีนำเสนอขลุมวัวนะครับ ออกมาใหม่นะครับ ก็คือเราทำสีมีความหลากหลายมากกว่าเดิมนะครับ ตัวอย่างในมือด้านซ้ายนี้จะเป็นในส่วนของหนังตัวอย่างนะครับ ก็จะมีสีน้ำตาลนะครับ สีแดงนะครับ ออกโอรสโอรสหน่อยครับ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างก็เบื้องต้นนะครับ ในส่วนของขลุมวัวนะครับ เรามีการเย็บนะครับ ก่อนหน้านี้เรามีการทำสีน้ำตาลนะครับออกมานะครับ ทีนี้เราก็เลยเพิ่มความหลากหลายมากกว่าเดิมคือ เพิ่มเป็นสี น้ำตาลน้ำตาลเข้มนะครับ ปกติเราจะมีสีดำนะครับนี่ครับสีดำเราจะมีสีดำครับ เราเพิ่มมาคือเป็นสีน้ำตาลครับ ซึ่งจุดเด่นของหนังรุ่นนี้และรุ่นถัดไปนะครับ ก็คือเราทำ ขลุมวัวที่มีความโค้งนะครับ รวมไปถึงความนุ่มของหนังครับ เลือกหนัง ที่เป็นหนังที่มีคุณภาพแล้วก็เสมอกันทุกล็อตนะครับ สังเกตนะครับ ด้านข้างนะครับ รวมไปถึงด้านหลังนะครับนี่ครับ จะมีความโค้งแล้วมีความนุ่มนะครับนี่ครับ ตัวนี้คือ สิ่งที่เราปรับปรุงและวิวัฒนาการใหม่ของหนังรุ่นรุ่นถัดไปแล้วก็รุ่นนี้คือมีความนุ่มแล้วก็ความโค้งและความสวยงามมากกว่าเดิมครับ ครับ งานตัวอย่างที่เราทำไปครับ วันนี้เราจะมีประกอบนะครับ ให้ลูกค้านะครับนะครับ หนังสีน้ำตาลนะครับ ยังไงก็ ฝากพี่น้องช่วย ติดตามและอุดหนุนขลุมวัวมีตังค์บรามันห์ฟาร์มด้วยนะครับ ปกตินี่ครับหนังสีดำนะครับ ก็ช่วยติดตามขลุมวัวมีตังค์บรามันห์ฟาร์มนะครับ MT8 นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ อีกครั้งนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ พี่ศรีนะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ